ลุยเลยค่ะ กินแซ่บๆ นำกันค่ะ ขนมจีน ตักใส่ถ้วยอีกต่างหากเลยค่ะ เพราะว่ามันอันนี้ กินมือ หรือสิกินซ้อนเนาะนี่ ให้พี่น้องได้เห็นแซ่บๆ กินมือก็ย้านมันแสบเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยน่ะมักกินแต่ใส่ซ้อนส้อมนี่แหละ เพราะว่าคันเฮ็ดยูทูบก็ต้องการกินมือเนาะ กินมือก็กินมือ นี่ค่ะ ขนมจีนประเทศเยอรมัน เป็นขนมจีนแบบแห้งเนาะ เฮ็ดซั่วน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาแดกจักหน่อย แซ่บๆ ค่ะ หอมๆ มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ค่ะ กะหล่ำดอกแล้วค่ะ สมุนไพรค่ะ สะระแหน่ ใบตงโลงตงเลง ใบบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเอ้ย มา มากินนำกันเลยจ้า ห่วย กินแล้วลืมใส่ไมค์พี่น้อง งวดก่อนนี่ก็ลืมใส่ไมค์ กินเผ็ดบ่ได้ ขนาดว่าบ่เฮ็ดเผ็ดเด้นี่ เส้นยาวโพด ขนมจีนแห้งมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เหนียวนุ่มแซ่บแซ่บ คือพี่นิโน่คิดว่ามันอร่อยกว่า ขนมจีนสดๆ เส้นบ้านเรานะคะ ขนมจีนแบบแห้งมันจะเหนียวนุ่มอร่อย มีปลาทอดอยู่ก้อนหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่ง เป็นสะระแหน่ ปลูกไว้อยู่สวนนะคะ บลูมโคย กะหล่ำดอกเหมือนกันเนาะ ต้มจักหน่อยค่ะ ผักก็หลายๆ ก็คือกินอีหยังนะ มันเผ็ดอยู่เด้ค่ะ อร่อยค่ะทุกคน ใส่ผักชีจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแซ่บๆ ไปปลูกได้อีกเลยค่ะนี่ ใบใหญ่ๆต้นใหญ่ๆ เอาปลาใส่นำ นึ่งกะหล่ำดอกใส่นำค่ะ นึ่งเปื่อยๆ มันบำรุงสมอง มันบำรุงสมองนะคะเนาะ บ่กล้าเข้าป่า ย้านหลง บ้านก็อยู่แถวป่านี่ล่ะ แต่ว่าบ่ไป เก็บมาแล้วจักสิเอาไว้ผู้ใดกิน หามันเป็นเห็ดเบื่อเนาะ ก็บ่กล้ากิน บ่ฮู้จัก ไปซื้อเอาคันอยากกินเนาะค่ะ แชมปิญอง อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต อ่อยส่งอ่อยเอง บ่แพง แต่ว่าบ่ค่อยมักเห็ด ก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อได้เฮ็ดกินค่ะ เห็ด เอ้ย อยู่เมืองนอกเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่นเฮ็ดอาหารบ่เป็นอยู่นี่ก็ต้องเฮ็ดซ่อยเหลือตัวเองเป็น โอ้ย ขนมจีนก็ซื้ออยู่เอเชียช็อปพี่น้อง อันที่ว่ามีร้านเยอรมันนี่เขาขายเนาะ อยู่ร้านไอดีลีเดนนี่ ไปบ่ทันคนไทยก็จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดไปก่อนเขาเลยเอาไป ยกไปทั้งลังเลย กลับมาจากเมืองไทยเขาว่า มันมีเส้นขนมจีนมาใหม่มันแซ่บ ราคาก็บ่แพงเขาว่า อยู่ร้านไอดี ร้านลีเดน เขามาขาย ยามมันอันกระโบดเขามาขายยามใดบ่ทัน ไปบ่ทันเขา เอามาจักลังเขา คนที่เอาไปก็เอาไปโพดไปแน่ บ่เหลือไว้ให้ผู้อื่นเลยค่ะ จักถุงสักถุง เขาไปโพสต์ว่าให้กัน อยู่ในกลุ่มแม่บ้านเยอรมัน เขาบอกว่า เขาไปทีหลัง ยายยังเราไปทีหลัง บ้านเนี่ย ก็ไปเห็นยายที่สองเนี่ย ยายที่หนึ่งไปก่อน ยายที่สองไปทีหลัง ก็ไปเห็น เพิ่นน่ะยกไปทั้งลังเลยใส่รถเข็นว่าซั่น ก็เลยบอกว่า พี่ขอสักสองถุงได้ไหมพี่ว่าซั่น เพิ่นก็บ่เอาให้ เพิ่นก็บ่แบ่งให้ว่าซั่น มาคือใจดำแท้พี่น้อง บ่แบ่งกันกินเลย อยู่บ้านพี่นิโน่นี่มีคนไทยสามคน แล้วพี่นิโน่จะกลับไปอยู่เมืองไทย 6 เดือน บางทีก็ไปเป็นปีแล้วก็กลับมา อยู่เยอรมันนะคะ เมื่อก่อนก็มีกิจการค่ะ กิจการนวด ร้านนวดหลายร้าน เป็นสิบสิบร้าน 5 ปีมานี่วางมือทุกอย่าง เพราะว่าสามีปลดเกษียณเนาะ เขาอยากไปอยู่เมืองไทยเป็นปี เป็น 6 เดือนค่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาก็เป็นห่วงบ้าน เพราะว่าชั้นข้างบนก็ให้คนเช่า โอ้ย อิ่ม